สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาสรุปเนื้อหานะคะก่อนที่จะจบในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราเรียนไปนะคะในเรื่องของตัวสะกดนั่นเองนะคะ ทบทวนกันหน่อยนะคะ เราเรียนไปตั้งแต่ตัวสะกดนะคะ ที่มีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวนั่นเองนะคะ ตัวสะกดที่มี ตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ เช่น มาตราแม่อะไรบ้างคะนักเรียน เช่น มาตราแม่กงใช่ไหมคะ มาตราแม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด มาตราแม่กลมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำที่อยู่ในมาตราแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ส่วนคำที่อยู่ในมาตราแม่เกลก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูในส่วนของตัวสะกดที่ มีหลายตัวสะกดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนเนื้อหาของเรานะคะ เช่นมาตราแม่กกนะคะ มีตัวสะกด 4 ตัวนะคะ ได้แก่กอไก่ขอไข่คอควาย แล้วก็ขอระฆังนั่นเองนะคะ ต่อไปมาตราแม่กลนะคะ มีนอหนู รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬานะคะ ส่วนมาตราแม่กบนะคะ ก็คือมีบอใบไม้ปอปลานะคะ ฟอฟันนะคะ โพสำเภา แล้วก็พอพานนะคะ ส่วนคำที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ มี 18 ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นดอเด็ก ทอฐาน ต่อเต่านะคะ ทอทหาร สอเสือนะคะ สอฤาษีเป็นต้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปยังแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้า 20 นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นแผนผังความคิดนะคะ ก็คือเราจะเรียนจบกันแล้วในหน่วยการเรียนรู้นี้นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ คำสั่งก่อนนะคะเขาบอกว่าการฝึกสะกดคำและบอกความหมายของคำในมาตราตัวสะกดต่างๆทำให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดได้ดังนี้ มาดูในข้อที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่านักเรียนใช้วิธีใดตรวจสอบจึงทราบว่า คำแต่ละคำอยู่ในมาตราใดนะคะ เราจะตรวจสอบได้นะคะ ก็คือเราต้องเป็นยังไงคะ ถ้าเราดูอย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือให้เรา ออกเสียงคำใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถบันทึกไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ ว่า ออก เสียงคำ เขียนยากจังเลยค่ะ ออกเสียงคำนะคะ ออกเสียงคำแล้วอะไรอีกคะ ออกเสียงคำเพื่อสังเกตเสียงตัวสะกดที่เหลือเราให้นักเรียนเขียนเองนะคะ ออกเสียงคำเขียนต่อไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ว่า เพื่อ สังเกตเสียงตัวสะกดนะคะ เพื่อพอเอือเพื่อไม่เอกเพื่อสออะงอสังเกตนะคะกอเอใช้ต่อเต่าเป็นตัวสะกดนะคะ ไม่มีสระอุ สังเกต เสียงสอเอียงอเสียง ตออัวตัวสออะสะกออุดอกดนะคะ ได้ไหม ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ข้อที่1ก็คือจะได้ว่า ออกเสียงคำเพื่อสังเกตเสียงตัวสะกดนะคะ ต่อไปในข้อที่2นะคะ ให้เราสรุปเป็นแผนผังความคิดของเรานะคะ ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนว่า มาตรา ตัวสะกด เขียนให้อยู่ในกรอบนะคะ ของครูเลยออกมานอกกรอบแล้วนะคะ ขอโทษด้วย ทีนี้เมื่อจะได้มาตราตัวสะกดนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนไปเลยว่ามีมาตราตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ เช่น มาตรากลม นักเรียนก็เขียนเลย เราจะเริ่มจาก มาตราตัวสะกดที่มีตัวเดียวก่อนนะคะ มาตรากลม มาตราอะไรอีกคะ มาตราเกย เอาที่มีตัวเดียวก่อนฝั่งนี้แล้วที่เหลือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเขียน ที่มีตัวสะกดหลายตัวฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้เอาตัวเดียวก่อน ได้แก่มาตราแม่กลมนะคะ มาตราแม่ เกยนะคะ นักเรียนสรุปความรู้ได้เลย มาตราแม่เกยนะคะที่เหลือให้เขียนเองมีมาตราอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้นะคะ ไปเปิดทบทวนดูในเนื้อหาของเรานะคะ ในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ สมมติว่าตรงนี้นักเรียนเขียนเสร็จครบเรียบร้อยนะคะ ตรงเนื้อหาด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปนะคะ ให้เป็นข้อความที่นักเรียนเข้าใจนะคะ เช่นนะคะนักเรียนจะเขียนว่าคำที่มีตัวสะกดแบ่งได้กี่กลุ่มนับดูซิ1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะได้ว่า คำที่มีตัวสะกดแบ่งได้8กลุ่มตามเสียงตัวสะกด เรียกว่าตัวสะกดที่ เรียกว่าตัวสะกดนะคะแล้วก็เราก็แบ่งเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนักเรียนก็เขียนไปได้เลยว่าได้แก่มาตราอะไรบ้างแล้วก็มาตราตัวสะกดที่มีหลายตัวได้แก่ อะไรบ้างประมาณนี้นะคะให้นักเรียนเขียนตามความเข้าใจของนักเรียนเลยนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดขอแค่ให้นักเรียนได้เขียนมานะคะแต่ว่าเขียนตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ เอาละค่ะเมื่อนักเรียนทำตรงนี้เสร็จนะคะ ก็สามารถตกแต่งนะคะระบายสีขอบๆได้นะคะระบายสีให้สวยงาม นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขออธิบายเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ